สวัสดีครับผม อ่ามื้อนี้สิพา อ่ามาตัดแต่งกิ่ง อ่าไผ่นะครับเนาะ แต่งกิ่ง ไผ่สามฤดูหรือว่าไผ่สะดิ้ง ว่าเพิ่นไอ้ ตัดแต่งกิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ ครับผมอันนี้คือไผ่ ไผ่ทั้งเบิดปลูกไว้สี่สิบ อ่าสี่ร้อยครับสี่ร้อยตัวที่อ่าสี่ร้อยกอครับผม เนื้อที่อยู่ประมาณ สองไร่กว่าๆนะครับสองไร่กว่าๆ มื้อนี้สิ อ่ามา ตัดแต่งกิ่งให้เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดตัดแต่งกิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งใดอันนี้ผมอ่ามาเบิ่งที่ผมตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ อ่าตัดไปแล้ว นี่ครับ อ่าเหลือกอหนึ่งก็อยู่ประมาณ ห้าลำหกลำนะครับห้าลำหกลำ อ่าเราสิสังเกตได้จั่งใดอ่าเวลาเรา ตัดแต่งกิ่ง นะครับ อ่าครับผมนี่คือ <coughs> กอไผ่นะครับกอไผ่ที่ ผมได้ตัดแต่งกิ่งไว้แล้วนะครับ ซึ่งกอนี้ก็ทั้งเบิดอ่าผมจงไว้ ห้าลำนะครับห้าลำเป็นลำใหม่ๆเป็นลำของปีนี้นะครับ อ่าเป็นลำของปีนี้ห้าลำ ซึ่งลำ ปีที่ ปีที่แล้วนะครับเนาะผมก็ตัดลงไปนะครับ ตัดลงไปคือตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับกอนี้ ฉะนั้นผมสิมา เฮ็ดกอไม้ให้เบิ่งนะครับ ว่าตัดแต่งกิ่งน่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งใด นะครับเพิ่นจงไว้จากลำเอาลำใดออกนะ สังเกตจั่งใดนะครับเนาะ อ่า ครับผมก็มาสังเกตเบิ่ง อ่ากอนี้นะครับกอนี้ กอนี้เราสังเกตได้จั่งใด อ่าลำใดลำอ่อนลำใดลำที่เราสิ อ่าตัดถิ่มลำใดที่เราสิเอาจงไว้นะครับมามาเบิ่งมาเบิ่งลำนี้ครับ อ่านี่คือ ลำแก่ครับลำมันแก่เราสังเกตได้จั่งใดก็คือเบิ่ง สังเกตลำ นอกเหลืองๆนะครับลำเหลืองๆแห้งๆนะครับ คือลำที่แก่แล้วนะครับ อ่าจังกอนี่ก็อยู่ประมาณสองลำนะครับเสียวออกประมาณสองลำ อ่าจัง ลำไหนที่มัน ถึงแม้สิเป็นลำอ่อนแต่ถ้ามัน ชิดกันหลาย อ่าชิดกันหลายก็สิเอาออกเนาะครับ อ่าจังลำนี้มันก็บ่งามเนาะครับมันเซเซ อ่ามัน สิล้มๆแล้วสินะ ก็ต้องเอาออกจังลำนี้ลำน้อยนะครับก็ต้องเอาออก ก็สิจงไว้หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกครับก็สิจงไว้หกลำ นะครับโดยประมาณ ส่วนมากก็อยู่ประมาณนี้แหละครับห้าลำหกลำเนาะ อ่าเรามาเบิ่งวิธีการ อ่าวิธีการตัด แล้วก็แต่งกิ่งเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็มี สองอย่างอุปกรณ์ในการ ตัดแต่งกิ่งหรือว่าตัดลำมีสองอย่างผม มีก็มีมีดนะครับมีมีดแล้วก็มีเลื่อยมือนะครับ เลื่อยมือเอาไว้ให้หยัง ครับ เลื่อยมือ สำหรับเอาไว้ตัด ลำที่มันอยู่ อ่าแอแออาอัดนะครับเนาะอยู่ข้างในสินะครับอยู่ข้างในเราก็จะได้เอาใส่เลื่อยนี่ อ่าเข้าไป มีดเราสำหรับฟัน อ่าต้นที่อยู่ข้างนอกนะครับเนาะแต่นี่มันเป็นต้นอ่อนเราเสียไว้อันนี้สาธิตให้เบิ่งนะครับเนาะ เอาจังมีดเนี่ยนะครับ อ่าต้นนี้ ต้นนี้อยู่ข้างนอก ก็ใส่ มีดฟันออกไปนะครับ เสร็จไปลำหนึ่งแล้วนะครับ แหนงน้อยพวกนี้เขาก็ต้องเอาออกนะครับ อ่าเขาบอกไว้ จังต้นนี้ จังลำนี่มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในเขาเสียวมีดฟันเสียวมันก็ มันก็บ่ถนัดนะครับบ่ถนัด ต้องใส่เลื่อย เลื่อยมือนะครับ แป๊บเดียวครับ หลังจากนี้สิเหลืออยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าลำนี่ก็ต้องเอาออกนะครับมันอยู่ข้างนอก มันเอ็นมันบ่งาม นี่คือ เราจะจงไว้ประมาณ หาต้นหาลำนะครับ แล้วพวกที่มัน นี่ล่ะแหนงน้อยๆสิล่ะ ครับเอาลีออกครับ ลีลีขึ้นเครื่องนะครับลีตามัน ลีขึ้นเครื่อง นี่แหละครับมองที่เราสังเกตอีกข้อนึง ปีต่อไปที่เราสิตัดแต่งกิ่งก็คือให้เราสังเกตว่า ลำเนี่ย ลำใดที่ อ่าลิลิลิแหนงออกแล้วครับลิแหนงออกแล้วนั่นก็คือ ลำเก่าแล้วลำปีที่แล้วสินะครับ คือสังเกตง่ายๆนะครับเนาะ สังเกตง่ายๆ
กูออกไปนะฮะ ให้คลิปพ่อเป็นเนื้อ
นี่คือ
ฮะ
ตัดกิ่งแต่งกิ่งแล้วครับตัดแต่งกิ่งแล้ว ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ก็คือหาลำ มันจะจงไว้หาลำ เวลาหนอมันออกมา เราก็สามารถ หักได้ง่ายๆครับหักได้ง่ายๆ อ่าไม่ต้องติด ไม่ต้องติดลำ ถ้าก่อใดที่เขาจงไว้หลายลำเสีย หนอมันออกมาอยู่ข้างในเขา มันหักยากนะครับมันหักยากลำบาก อ่าต้องตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะครับก็คือ ให้ลำห่างๆนี่ เราก็ลิแหนงออกซะปีต่อไปเราสิสังเกตว่าลำใดที่ว่ามีแหนงนั่นคือลำเก่า ลำปีที่แล้ว เราก็ ตัดแต่งกิ่งลำนั้นออกไปเราจงไว้เฉพาะลำที่เขียวๆ นะครับถ้าลำเขียวหลาย เราก็ตัดแต่งกิ่งให้มันบางๆให้มันอยู่ข้างในเนี่ยมันโล่งๆนะครับโล่งๆเพื่อที่จะให้ สะดวกแก่การหักหน่อทีนะ หลังจากนั้นเราก็เอา เฟี้ยงนะครับเอาเฟี้ยงเฟี้ยงเข่า เอาฟางนะครับ เอามาวาง อ่าวางทับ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 ไว้ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำครับรดน้ำใส่ปุ๋ยเข้าไปว่าสิเป็นปุ๋ยคอกก็ได้ครับปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีแต่ว่าปุ๋ยคอกนี่มันสิอ่าได้ผลช้าแน่แต่ว่าดินเราสิดีนะครับดินเราสิดี ถ้าถ้าใส่อ่าปุ๋ยเคมีตอนแรกนี่อยากให้ใส่อ่าปุ๋ย อ่ายูเรียครับปุ๋ยยูเรียก่อนนะครับเนาะใส่ปุ๋ยยูเรียก่อนหลังจากนั้นก็เรา ประมาณผ่านไปประมาณสามอาทิตย์สองสามอาทิตย์เราก็ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับสูตรเสมอก็ได้ครับผม ก็ใส่ไปเรื่อยๆครับก็ เดือนละเทื่อ แต่ทางทางที่ดีก็อยู่ประมาณสิบห้ามื้อหรือเดือนหนึ่งก็ได้นะครับ อ่าเดือนหนึ่ง เราใส่เทื่อหนึ่ง อ่าธาตุอาหารในดินมันก็สิบ่เบิดเนาะครับ อ่าหน่อมันก็สิ มันก็สิออกหน่อมาเรื่อยๆถ้าเราให้น้ำ ถ้าเราให้ปุ๋ย มันก็สิออกหน่อตลอด ครับตลอดปีเลยครับผม ออกตลอดปีเลย นี่คืออ่าข้อดีของ หน่อไม้ สามฤดูนะครับหน่อไม้สามฤดู อันนี้ก็คือตัดลำลง ยังบ่ได้ขนไปถิ้ม อ่าลำเราก็มีประโยชน์นะครับเราก็อ่าลิๆแล้วก็ อ่าไว้ใช้ประโยชน์ ว่าสิเป็นคอกไก่เป็นคอกแพะเป็นคอกหยังก็ได้เนาะครับ อ่านั่นคือประโยชน์ของลำลำไผ่ อ่าสำหรับผู้ใดที่ สนใจ นะครับสนใจว่า อ่า เบิ่งแล้วยังบ่ทันได้เข้าใจก็โทรถามได้ครับโทรถามได้ ก็คือช่วยกันนะครับช่วยกันนี่ผมปลูกทั้งเบิดก็ อ่า สองไร่กว่านะครับอยู่ประมาณสี่ร้อยครับประมาณสี่ร้อยต้นนะครับตอนนี้ อ่า ก็คือยังบ่ได้ตัดแต่งกิ่ง ยังบ่ได้ตัดต้นตัดลำออกนะครับเพิ่งมาแต่งกิ่งก็เลยอ่ามาถ่าย คลิปให้ พี่น้องเราผู้สนใจเบิ่งซั้นดอกหวา ครับผม ถ้าผู้ใดมี กอไผ่แล้วหรือว่าเริ่มเริ่มปลูกแล้วนะเริ่มตั้งกอแล้ว อ่าอยากแต่ง อยากแต่งกอแต่งนี่อยากเห็นออกหน่อหลายๆก็ นี่แหละครับเฮ็ดตามนี่แหละครับอย่าไปจ่งไว้หลายครับบ่ อ่าแบบบ้านเรา แบบบ้านเราจ่งไว้หลายๆต้นหลายๆลำน่ะหน่อมันบ่ค่อยเกิดหลาย ถามว่าเกิดบ่เกิดครับเกิดอยู่คือกันแต่ว่าก็ ก็บ่หลายอะนะ ครับผมก็พอได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะบ้านเรา <laughs> อ่าพอได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มแต่ถ้าเราแต่งกอดีๆ อ่าแต่งกอดีๆหน่อก็สิออกตลอดครับ หน่อนี้ออกมาได้ประมาณคืบหนึ่งหน่อต่อไปก็ซ้อนออกมาเรื่อยๆครับ อ่าก็คือ เราสามารถที่จะ มีหน่อไม้กินตลอดปีนะครับหรือว่ามีหน่อไม้ขายตลอดครับขายตลอดปี อ่าถ้าผู้ใด อ่าสนใจ หรือว่าเบิ่งแล้วยังบ่เข้าใจก็ โทรถามได้ครับผมโทรถามได้เบอร์ใดล่ะ อ่าศูนย์แปดสี่ แปดสองเจ็ดสามศูนย์สี่เก้านะครับเนาะ อ่าโทรมาได้นะครับ ว่าโอ้ยอยากได้หน่อไม้ไปขายเด้ว่าซั่น หน่อไม้ออกไปน้อว่าซั่นโทรถามได้ครับผม ราคาถูกถูก อ่า ราคาเป็นกันเองว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับเนาะ อ่ากันเองครับกันเองเพราะว่าหน่อไม้ปลูกเองอ่าบ่ได้หน่อไม้บ่ได้รับมา แต่สิขายถูกๆนะครับเนาะขายกันถูกๆให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปกิน อ่า แต่ว่าคลิปนี้ ก็มาบอก วิธี อ่าตัดแต่งกิ่งไผ่ นะครับเนาะเพื่อความเพื่อความสวยงามด้วย อ่าเพื่อ อ่าหน่อสิได้ออกหลายๆนำเห็นนะครับ แบ่งปันนะครับแบ่งปันแบ่งปัน อ่าพวกนี้ที่ผมถ่ายเบิ่งนี่บ่ทันได้แต่งกิ่งนะครับนี่บ่ทันได้แต่งกิ่ง อ่าแต่งกิ่งเสร็จมื้อใดเดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะตอนหน่อออกหลายๆเดี๋ยวผมก็ อ่าสิถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือ มาบอกซื่อๆว่า อ่าตัดแต่งกิ่งเฮ็ดจั่งใดนะครับ อ่าจั่งกอนี้นะครับจั่งกอนี้ก็มี อ่าก็มี อ่าลำนี้นะครับก็สิได้เอาออกลำนี้ ลำนี้ลำนี้ครับก็สิเหลือกอนี้ก็สิเหลือไว้ประมาณสาม สามลำครับสามลำเพราะว่าลำ ยังเขียวอยู่ก็คือสามลำนะครับนอกนั้นก็ อ่าเป็น ลำที่ แก่แล้ว นะครับลำที่แก่แล้ว อันนี้ก็เอาออกบ่ได้เอาออกหลายครับบ่ได้เอาออกหลาย อ่า อ่าครับผมสำหรับ อ่าคลิปนี้ก็ ก็อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจก็กดถูกใจอ่ากดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้นำแน่นะครับ <laughs> อ่าเพื่อเป็นกำลังใจสนอกว่าอ่า <laughs> สิได้ เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งอีกนะครับเนาะ มื้อใดหน่อออกกันหลายๆเนาะครับสิได้ อ่าถ่ายมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำ ถ้าผู้สนใจอยากเออเอาไปปลูกเด้ว่าซั่นสนใจอยากเอาไปแกงเด้ว่าซั่น อ่าก็สิได้ โทรมาหากันซั่นตั่วเพิ่นว่า <laughs> อ่า นะครับเนาะเอาสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ อ่ากดเข้ามาเบิ่ง แล้วก็กดถูกใจกด Subscribe หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งนะครับนะขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ